สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนทำลอดช่องใบเตย เนื้อนุ่มหนึบไว้ทานกันนะคะ วันนี้นอกจากจะมาบอกสูตรและวิธีทำแล้ว ครูดายังนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้ตัวลอดช่องออกมาเป็นเส้นตรงสวยงาม ที่สำคัญตอนบีบเสร็จแช่น้ำไว้ ตัวลอดช่องก็เซ็ตตัวเป็นเส้นสวยไม่เละมาฝากด้วยค่ะ ใครเป็นมือใหม่ยังทำลอดช่องไม่เก่ง ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถนำไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ วิธีทำส่วนผสมและเคล็ดลับมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ส่วนผสมตัวแรกคือแป้งข้าวเจ้า ลอดช่องจะอร่อยหรือไม่อร่อย ขึ้นอยู่กับแป้งข้าวเจ้า 90% เลยค่ะ วันนี้ครูดามีเคล็ดลับหรือตัวช่วยพิเศษ คือแป้งข้าวเจ้าตราอมรินทิพย์บอกเลยค่ะว่ายี่ห้อนี้เขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ถูกหลักอนามัยปราศจากสารฟอกขาว เนื้อแป้งเนียนละเอียด ละลายน้ำง่าย สะดวกสบาย ประหยัดทั้งแรงและเวลาในการทำขนม ที่สำคัญเมื่อทำขนมเสร็จออกมาแป้งสุก สามารถคงรูปทรงของอาหารได้ดี มองดูสวยงาม น่าซื้อน่าหา น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วมาลงมือทำขนมกันเลยนะ ขั้นตอนแรกครูดานำใบเตยสด 50 กรัม ดอกอัญชันสด 6 ดอกมาใส่โถปั่น ใส่น้ำปูนใสลงไป 500 มิลลิลิตร แล้วนำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นจนใบเตยแหลกละเอียดเรียบร้อยแล้ว นำมากรองด้วยผ้าขาวบาง คั้นเอาเฉพาะน้ำ จะได้น้ำใบเตยไว้สำหรับกวนลอดช่อง ที่ครูดาใส่ดอกอัญชันลงไปผสมกับใบเตย ก็เพื่อต้องการให้น้ำใบเตยออกมามีสีเข้ม นำไปกวนลอดช่องแล้วจะได้ออกมาสีสวยค่ะ คั้นน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกคือแป้งข้าวเจ้า 200 กรัม ครูดาใช้ตราอมรินทิพย์ตามที่บอกข้างต้นนะคะ แป้งมันสำปะหลัง 30 กรัม แป้งถั่วเขียว 50 กรัม ในส่วนของแป้งถั่วเขียวถ้าใครไม่มี ให้ใช้แป้งข้าวเจ้าแทนได้ คือถ้าไม่มีแป้งถั่วเขียว ให้ใช้แป้งข้าวเจ้า 250 กรัมนะคะ น้ำปูนใส 700 มิลลิลิตร วิธีทำน้ำปูนใส คือนำปูนแดงที่ใช้กินกับหมาก 2 ช้อนโต๊ะ มาผสมกับน้ำสะอาด 2 ลิตร แล้วแช่ทิ้งไว้ 1 คืน รุ่งเช้าช้อนเอาเฉพาะน้ำใสๆด้านบนมาใช้ทำขนม อันนี้ครูดานำน้ำปูนใสมาคั้นน้ำใบเตยด้วย ตามที่บอกข้างต้นนะคะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายคือน้ำใบเตยที่คั้นจากน้ำปูนใส สูตรนี้ใช้น้ำใบเตย 500 มิลลิลิตรค่ะ ลงมือทำโดยนำแป้งทั้ง 3 ชนิดมาผสมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยใช้ตะกร้อมือคนเพื่อให้แป้งเข้าผสมกันแบบนี้นะ จากนั้นนำน้ำใบเตยมาใส่ลงไป แล้วนวดขยำแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ทยอยใส่น้ำใบเตยสลับกับการนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียวนะ เพราะเราต้องการผสมและก็นวดแป้ง เพื่อให้ลอดช่องของเรามีความนุ่มและก็หนึบนะคะ ตอนนวดรับรู้ได้เลยค่ะว่าเนื้อแป้งเนียนละเอียดนวดง่ายมากๆ นวดจนแป้งมีความเหนียวนุ่มหนึบประมาณนี้ก็ใช้ได้ จากนั้นนำน้ำใบเตยที่เหลือมาใส่ลงไปแล้วนวดเพื่อคลายแป้ง ในขั้นตอนนี้ครูดาแค่ขยำเบาๆเองค่ะ ไม่ต้องออกแรงนวดมาก เพราะแป้งเนื้อละเอียด ละลายน้ำได้ดีนวดง่ายไม่เปลืองแรงค่ะ พอนวดเสร็จเรียบร้อย ให้พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำลอดช่องออกมาจะได้นุ่มหนึบ พอครบครึ่งชั่วโมงนำมาคนอีกครั้ง เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น จากนั้นนำมากรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้ตัวลอดช่องกวนเสร็จออกมาเนื้อเนียนสวยงามน่ารับประทาน จากนั้นก็เปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วใส่น้ำปูนใสลงไป 200 มิลลิลิตร ที่เหลือเก็บไว้สำหรับเติมตอนกวนขนมนะ เสร็จเรียบร้อยลงมือกวนขนมเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้กวนไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องเร่งนะคะ พอกวนไปสักพักแป้งขนมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เป็นลิ่มขึ้นมาประมาณนี้ ในขั้นตอนนี้ให้เร่งมือกวนให้เร็วขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมไหม้ติดกระทะ จากนั้นให้ทยอยใส่น้ำปูนใสลงไปสลับกับการกวนขนมไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำปูนใสจะหมดค่ะ ในขั้นตอนที่แป้งมีความหนืดเพิ่มขึ้น ให้เราออกแรงกวนเยอะๆนะคะ กวนให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมไหม้ติดกระทะนะคะ อย่าลืมนะคะ สลับกับการใส่น้ำปูนใสไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ จนน้ำปูนใสหมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้สังเกตไฟด้วยนะคะ ถ้าไฟแรงก็ให้ลดไฟลงค่ะ จากนั้นก็ลงมือกวนต่อไปเรื่อยๆ จนขนมสุกและไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้ขนมของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ให้กวนต่อไปจนขนมสุกได้ที่เลยค่ะ ให้เราสังเกตนะคะ ถ้าขนมของเราสุกได้ที่จะมีสีเข้มเพิ่มขึ้น แล้วแป้งขนมจะมีความใสวาวแบบนี้นะคะ อันนี้คือขนมของเราสุกได้ที่แล้วค่ะ ครูดาใช้เวลากวนทั้งหมดประมาณ 30 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เนื้อขนมใสวาวสวยงามน่าทานมากๆเลย ส่วนความหนืดประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กวนเพื่อระบายความร้อนต่ออีกประมาณ 1 นาทีนะคะ ขนมของเราออกมาจะได้เซ็ตตัวสวยงามค่ะ อันนี้นะคะ มีความหนืดประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ นำขนมมาใส่ลงในพิมพ์ลอดช่อง เพื่อเตรียมนำไปบีบตัวลอดช่องเลยค่ะ ครูดาใช้ทัพพีกวาดลงไปแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ระวังอย่ากวาดให้ติดในส่วนของแป้งที่ติดก้นกระทะนะ เพราะในส่วนนั้นจะแข็ง ตอนนำไปบีบลอดช่องอาจจะออกมาตัวไม่สวยได้นะคะ น้ำใส่กะละมังใส่น้ำแข็งเพื่อให้น้ำเย็นจัด เตรียมไว้สำหรับรองตัวลอดช่อง แล้วนำลอดช่องมาบีบลงไปเลยค่ะ ให้สังเกตนะ ถ้ากวนหนืดได้ที่ตอนยกพิมพ์ขึ้นลอดช่องจะไม่ไหลออกจากพิมพ์ ถ้ายังไม่ได้บีบนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆเลย ตัวลอดช่องบีบออกมาแล้ว เป็นเส้นตรงคงรูปทรงได้ดี สวยงามมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย วางพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรุ่งเช้าค่อยมาดูกันค่ะ อันนี้ครูดาทำตอนเย็นนะ ผ่านไป1คืนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลอดช่องยังคงเซ็ตตัวเป็นเส้นสวยไม่เละเลยค่ะ นี่ค่ะ เด้งดึงน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวครูดาใช้กระชอนตักขึ้นมาให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ แม้ผ่านการแช่น้ำมา1คืน เส้นลอดช่องก็ยังไม่เปื่อยไม่เละ นำไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ ทำลอดช่องเสร็จแล้วมาทำกะทิกันค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโล เกลือครึ่งช้อนชา กะทิ 200 มิลลิลิตร เอามารวมกันแล้วขยำให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ขยำให้น้ำตาลมะพร้าวละลายหมดเลยค่ะ ใช้ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ตักลอดช่องมาใส่ถ้วยเลยค่ะ ก่อนนำกะทิมาใส่อย่าลืมคนก่อนนะคะ ใส่กะทิลงไปมากน้อยตามชอบเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย เดี๋ยวครูดาคนก่อนนะคะ กลิ่นหอม สีสวย น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาชิมด้วยกัน เนื้อลอดช่องนุ่มหนึบกะทิหวานมันกำลังดี อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ทำลอดช่องออกมาได้ดีแบบนี้ ครูดายกความดีความชอบให้แป้งข้าวเจ้า ตราอมรินทร์ทิพย์เลยค่ะ ของเขาดีจริงๆ ลองไปหาซื้อมาทำกันดูนะคะ ครูดารับรองเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แป้งข้าวเจ้าตราอมรินทร์ทิพย์ แป้งคุณภาพเติมเต็มความอร่อย การันตีโดยครัววังทิพย์ หาซื้อง่าย ราคาสบายกระเป๋า เคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้ๆ บ้าน ช่องทางการตลาดออนไลน์ Shopee Lazada และ TikTok ค่ะ อย่าลืมนะคะ ของดีแบบนี้ต้องลองแล้วค่ะ คลิปลอดช่องใบเตยก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆ ที่ครูดาจะนำมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ